สวัสดีสวัสดีทุกคนค่ะ วันวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีตุลมาอยู่ที่ราศีพิจิก ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีมีนนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมีนนะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ยดาวพุธจะย้ายจากราศีตุลมาอยู่ที่ราศีพิจิกเนี่ยอยู่ที่พิจิกอะจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ทีเนี้ยเขามาอยู่ในเรือนพิจิกเนี่ยดาวเจ้าเรือนพิจิกอะคือดาวอังคาร พุธอยู่ในอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าคู่วิวาทะคู่ขัดแย้งใช่ไหมคะ ของคุณน่ะดาวพุธเป็นเรื่องอะไร ของคุณดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุกับปัตตนิอยู่ในเรือนสุภะอ่าพันธุสุภะเนี่ยเราก็มองว่าญาติพี่น้องคุณน่ะจะช่วยเหลือส่งเสริมให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ แต่ อ่าเขาอาจจะมีการ มีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนคุณก็ได้ หรือเขาอาจจะช่วยคุณได้พอประมาณ หรือเอ่อ เขาอาจจะมีเขาเรียกว่ามีคำพูดอะไรที่ทำให้คุณแบบ ไม่สบายใจไหม อ่านี่ต้องดูนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ หรือบางคนเนี่ย อ่าคิดว่า มีการเดินทางเกิดขึ้นไหมอ่าพอมีการเดินทางเกิดขึ้นเนี่ย ระมัดระวังเรื่องของเอกสารเอง หรือคำพูดการสื่อสารต่างๆเนี่ย อาจจะเป็นเอ่อไปพูดอะไรแล้วคนอื่นเขาไม่เข้าใจความหมายมันมันแปลมันเป็นไปอีกอย่างเนี้ยอันนี้ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการเดินทางเนอะ ก็ให้ดูดีๆนะคะว่าณ ตอนนั้นน่ะในช่วงที่สาม เอ้ย ยี่สิบสาม ตุลาถึง สามสิบเอ็ดเนี่ยกรอบระยะเวลาเนี้ย เรามีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้น ถ้ามีเนี่ยระมัดระวังนิดนึงเนี่ยเพราะว่าเอ่ออังคารไอ้โทษพุธอยู่ในอังคารน่ะมันเกี่ยวเรื่องของคำพูดทั้งหมด เราก็เกี่ยวเรื่องของการพูดจาหลอกลวงก็ได้ หรือแม้กระทั่งเอกสารสัญญาต่างๆ ถ้ามันมีการทำเซ็นอะไรเนี่ยช่วงกรอบระยะเวลานี้ ดูกันให้ดีๆค่ะนะก็ฝากนิดนึงแม้กระทั่งการซื้อบ้านซื้อรถก็เหมือนกัน คุณจะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านรถเนี่ยอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรง่ายๆไตร่ตรองให้ดีๆ เพราะว่าเราก็เห็นข่าวแล้วเนาะการจ้างคนปลูกบ้านสร้างบ้านเห็นไหม มันก็ มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ถ้าอยากจะทำเกี่ยวเรื่องของบ้านรถที่ดินเนี่ยมองงี้ว่า ให้เลย ช่วงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาไปก่อนแล้วค่อยไปทำตรงเรื่องพวกนี้เรื่องสัญญาเซ็นสัญญาต่างๆนะคะดูกันให้ดีนะเบรกไปก่อนแล้วกันประมาณสัก เจ็ดแปดวันนะคะ ทีเนี้ย ปัตตานี เราพูดคุยไปเราจะเดินปัตตานีด้วยนะปัตตานีอยู่ในสุภาเนี่ย คู่ครองคุณเองกับ คุณพ่อคุณหรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็ได้หรือ เอ่อ คู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีความไม่พอใจ หรือมีเขาเรียกว่ามี คำพูดคำจาที่ทำให้แบบ ทั้งตัวคู่คุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณเองเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นได้ เพราะแบบที่บอกเป็นคู่วิวาทะคู่ขัดแย้งเนี่ยคำพูดเนี่ย การทะเลาะกันเนี่ยการไม่เข้าใจกันเนี่ย และมันมาจากเหตุผลอะไร แต่ละคนนะมันแตกต่างกันเพียงแต่บอกว่าเออตอนนี้นะดาวพุธน่ะดาวเจ้าเรือนคู่ครองคุณน่ะมาอยู่เรือนสุภะแต่มาอยู่เรือนของคู่วิวาทะคู่ขัดแย้งมันก็ต้องระวังเรื่องนี้แหละ หรือเขาจะมีอะไรอ่ะแม้กระทั่งคู่ครองคุณเองอ่ะ อาจจะมีการเดินทางแต่ที่การเดินทางของเขาน่ะคิดว่ามันอาจต้องมีการติดขัดบ้าง ก็ถ้ามีการเดินทางมันกัดติดขัดเรื่องอะไรอ่ะเอกสารสัญญาเอาเรารู้แล้วนี่เวลางั้นน่ะเราเตรียมพวกเรื่องเอกสารให้เรียบร้อยจะเดินทางไปไหนเตรียมให้ดีใส่แฟ้มใส่เรียบร้อยมันก็เป็นการช่วยป้องกันได้เหมือนกันแม้กระทั่ง คู่ของคุณเนี่ยก็อาจจะช่วยเหลือคุณได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย ในเรื่องเรื่องด้วยอะไรสาเหตุแต่ละคนก็วันไปแม้กระทั่งบางคนน่ะคู่ของคุณน่ะอาจจะมีการเอ่อเขาเรียกว่า ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานเออชั้นยศเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นก็พอประมาณเพิ่มขึ้นอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงตำแหน่งหน้าที่การงานเขาเองอ่ะอาจจะต้องไปงานแก้ไขเกี่ยวกับปัญหาไหม อืมหรือเขาทำงานอะไรก็ตามเนี่ยตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาเองเขาต้องวางเรื่องเอกสาร สัญญาต่างๆนะคะอันนี้ต้องดูแต่คนเนาะ อ่ะทีนี้ พอวันที่ สามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ย ดาวพุธเนี่ยจะย้ายกลับที่ราศีตุลอีกอ่าทีนี้อยู่ที่ราศีตุลปุ๊บ อยู่จนที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด ดันดาวพุธเนี่ยดันไปอยู่ในเรือนมรณะ พันธุมรณะอ่าสุภะอยู่มรณะเรามองในมุมบวกก่อนว่าพันธุมรณะเนี่ย เอ่อจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะหรือคนในครอบครัวมีรางสังหรณ์แม่นอ่าหรือช่วงนั้นน่ะมีความเรามีอาจจะคนที่ชอบ ของเก่าไหมของโบราณหรือมีการชอบแบบเอ่อ ท่องเที่ยวในเรื่องของ ดินแดนประวัติศาสตร์ก็ได้หรือจะมีรถบ้านบ้านเป็นรถ บ้านรถมือสองก็ได้หรือจะมีการเนี่ยคนในครอบครัวคุณเองอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ได้มีการเดินทางในต่างถิ่นเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกันหรือมีเกณฑ์ห่างกันเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคน รวมถึงบ้านรถ อ่าคุณมีการจะซ่อมแซมไหมหรือบางคนจะมีการขายบ้านรถที่ดินเนี่ยเนี่ย ถือว่า มีโอกาสขายได้นะแล้วก็จะเป็นช่วงที่จังหวะที่อาจจะ ดูให้ดีๆอ่ะ การทำสัญญาต่างๆก็ยังต้องระมัดระวังนิดนึงนะอ่านเรื่องของเงื่อนไขสัญญาต่างๆให้ดีๆ แต่ถ้าใคร เอ่ออาจจะซื้อรถอ่าก็มีบางคนที่อยากซื้อรถทีเนี้ยการซื้อรถน่ะก็ต้องดูให้ดีๆนะคะระมัดระวังนิดนึงดูรถให้ดีๆด้วยหรือของซื้อบ้านซื้ออะไรก็ว่ากันไปให้รู้เรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีๆค่ะ ทีนี้ถ้ามองในมุมลบบ้างมุมลบก็คืออะไรล่ะมุมลบก็คืออืม มรณะคือปัญหาอุปสรรค โรคภัย คือใครก็คือเนี่ยตัวคนในครอบครัวเราเนี่ยเขามีปัญหาไหม เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินหรือในที่ทำงานต่างๆมันมีปัญหาที่เกิดขึ้นไหมใช่ไหมแต่ละคนแตกต่างกันนะรวมถึงโรคภัยโรคสุขภาพเนี่ยก็ให้ดูช่วงของเอ่อเรื่องของแขนปากท้องกระเพาะอ่า เอ่อก้นก้นกบมดลูกต่อมลูกหมากเงี้ย แม้กระทั่งเรื่องของคอหลอดลมก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ ที่ดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยปัตตนิอยู่ในเรือนมรณะเหมือนกันทีนี้ปัตตนิอยู่มรณะเนี่ย มุมบวกก็บอกว่าคู่ครองคุณน่ะมีเกณฑ์ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เดินทางในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้หรือมีเกณฑ์ห่างกันเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคนนะคะ ก็ต้องดูว่าห่างกันเพราะอะไรห่างกันเรื่องหน้าที่การงานไหมหรือห่างกันแบบเอ่อเขาอาจจะไป เอ่อไปเขาเรียกว่าไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมอะไรไหมอันนี้ดูแต่ละคนนะ แต่ถ้ามองในมุมลบมรณะคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยใช่ไหมคะคู่คุณน่ะ มีปัญหาไหม ปัญหาเนี่ยเป็นปัญหากับ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นปัญหากับคนอื่นไหมหรือมี เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยที่เป็นปัญหากับคู่ครองของคุณน่ะ อ้าวก็ต้องดูนะคะรวมถึงโรคภัยก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องดูที่ตามสถานการณ์แต่ละคนนะแต่ไม่ว่าเป็นปัญหาอะไรหรือเรื่องโรคภัยเนี่ยยังมีโอกาสหายได้ แต่อย่าปล่อยไว้ให้เรื้อรังถ้าเป็นไว้เรื้อรังในเรื่องโรคภัยเนี่ยโอกาสที่จะรักษาเนี่ยมันจะหายช้านะคะให้ดูแต่คนนะว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ